หลังช่วงที่โควิดระบาด บุตรสาววัยกลางคน ก็ยังคงต้องเจอกับปัญหาที่รุมเร้าชีวิตมาอยู่หลายปี ทั้งทางด้านการงาน การเงิน และปัญหาความรัก แต่ด้วยการที่เธอมีความเชื่อในพระพุทธศาสนา และศรัทธาในพระพุทธเจ้า ทำให้เธออยากจะออกบวชเพื่อชำระหนี้กรรม บุตรจึงได้บอกกับกันที่เป็นเพื่อนสนิทว่าอยากจะบวชเพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นมาบ้าง จนทำให้กันเกิดจิตอันเป็นกุศล เลยคิดอยากจะออกบวชกับเพื่อนบ้าง เพื่อให้ชีวิตตัวเองราบรื่นด้วย เพราะพวกเธอทั้งคู่ก็มีปัญหาคล้ายๆกัน ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็มีหนี้สินเหมือนกันด้วย เมื่อตกลงกันได้แล้ว พวกเธอก็ติดต่อวัดทางภาคเหนือแห่งหนึ่ง เพื่อขออนุญาตบวช และหลังจากที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสที่เห็นความตั้งใจที่พวกเธอมาฝึกฝนปฏิบัติวิปัสสนาอยู่หลายปี ท่านเลยอนุญาตให้ขึ้นไปบวช ทั้งคู่จึงได้ลางานเพื่อเดินทางไปบวชที่ภาคเหนือ คืนนั้นกันมารับบุตรในช่วงหัวค่ำ แต่ก็ติดปัญหาเรื่องการเดินทาง จนทำให้เวลาเลทคลาดเคลื่อน แต่ทั้งคู่ก็ไม่ละความพยายามที่จะเดินทางกันในช่วงเวลากลางคืน จนกระทั่งเดินทางมาถึงวัดบริเวณเชิงเขา บุตรก็เริ่มรู้สึกว่าเพื่อนเริ่มมีอาการซึมเศร้าขึ้นมาอีกแล้ว เพราะกันมีอาการคล้ายคนป่วยที่เหมือนโรคซึมเศร้าบ่อยๆ เพราะเธอมีปัญหากับแฟนมาสักระยะหนึ่งแล้ว ระหว่างการเดินทาง บุตรนั่งข้างกัน เพื่อพยายามช่วยดูถนนในเวลากลางคืน แต่ก็น่าแปลกใจที่เธอรู้สึกว่าการขับรถแล้วเหมือนมองไม่เห็นคน หรือหมาที่อยู่ข้างหน้า เหมือนกับมีคนบังตาเอาไว้ ทำให้เธอต้องฝืนข่มความง่วง เพื่อดูทางด้วย พอขับไปได้ถึงนครสวรรค์ เธอทั้งสองคนก็ไม่ไหวแล้ว สู้กับความง่วงไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจว่าจะแวะที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อจอดรถหลับสักงีบเอาแรงต่อไป ระหว่างที่หลับไปได้สักพัก บุตรก็ควานหาโทรศัพท์เพื่อจะดูนาฬิกา แต่ตอนเธอหันไป เธอก็ต้องสะดุ้ง เพราะว่าเห็นเงาดำนั่งทับกันอยู่ ซึ่งพอบุตรจ้องอยู่สักพัก เงาดำก็หายไป ซึ่งเธอเองก็คิดว่าคงตาฝาด หรืออาจจะเป็นแสงสะท้อนเข้ามาก็ได้ ไม่นานกันก็ตื่นขึ้นมา เพื่อชวนกันขับรถไปต่อ จนกระทั่งขับไปถึงวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ชานภูเขา เพราะเช้าวันนั้นแม่ชีที่นั่นได้นัดแนะให้บุตรกับกัน ไปรอที่ศาลาของวัดเพื่อเตรียมโกนผมบวชชี ระหว่างที่พวกเธอเดินไปที่ศาลาไม้แห่งหนึ่ง บุตรรู้สึกว่ากันดูแปลกๆ เหมือนกับไม่ใช่คนเดิม เพราะเธอมีกิริยาที่เปลี่ยนไป เธอเดินช้า แล้วดูรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งรอบข้าง และมีความวิตกกังวลแปลกๆ หลังจากที่ได้ทำการโกนผม และทำพิธีบวชชีไปแล้ว ทั้งคู่ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม ถึงแม้จะต้องสู้กับความง่วง ที่ต้องตื่นเช้ามาก ทุกการปฏิบัติผ่านไปได้อย่างยากเย็น เพราะมีทั้งความง่วง ความเมื่อย และก็ความเบื่อหน่าย แต่ถึงยังไง ทั้งบุตรและกันก็สู้ไม่ถอย เพราะว่าปกติ 3-4 ทุ่มเธอก็นอนแล้ว และก็ไม่ต้องตื่นเช้าขนาดนี้ แต่หลายวันที่บุตรอยู่กับกัน บุตรก็ยังมีความรู้สึกว่าพวกเธอไม่ได้อยู่กันแค่2คนทั้งกลางวันกลางคืน ถึงแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า แต่จิตใจของบุตรก็กลับอิ่มเอม เบิกบานคลายทุกข์ ส่วนบุตรร่างกายยังปรับตัวไม่ได้ จึงทำให้เธอหลับลึกและหลับไปอย่างไม่มีสติ มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากที่บุตรหลับไป เธอก็รู้สึกว่ามีคนเดินไปเดินมาอยู่รอบห้อง และในช่วงนั้นทางภาคเหนือ อากาศหนาวมาก บุตรได้ยินเสียงคล้ายแม่ชีอาบน้ำในห้องน้ำ เลยคิดว่าน่าจะเป็นกันที่เดินไปเดินมาอยู่ สักพักก็ได้ยินเสียงกันเดินมานั่งที่ปลายเตียง ตอนนั้นมีเสียงหมาหอนดังมาแต่ไกล เพราะที่นั่นเงียบมาก มันเลยดูวังเวงน่ากลัว แต่ด้วยความที่บวชเป็นแม่ชีแล้ว บุตรก็ไม่กล้าแสดงออกว่าตัวเองกลัวผีมากจนเกินไป เพราะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพื่อข่มอารมณ์ และตัดความกลัวในจิตใจออกไปด้วย แต่สักพักก็มีสิ่งที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้น ทั้งๆที่ในห้องมีคนแค่2คน แต่บุตรกลับได้ยินเสียงใครนั่งคุยกัน เป็นเสียงกระซิบกัน เธอเลยล้มตัวลงนอน แล้วก็เอาผ้าปิดตาไว้ เธอยังแอบคิดอคติว่าใครกันที่เข้ามานั่งคุยกันในห้องของเธอ สักพัก บุตรเลยตัดสินใจ แง้มผ้าห่มที่คลุมออกไว้ และลองมองไปที่ปลายเตียง วินาทีนั้นจิตใจของบุตรก็หล่นไปถึงตาตุ่ม และร่างกายสั่นเทาไปด้วยความกลัว เธอรีบคลุมโปลงกลับมาเหมือนเดิม และภาวนาพุทโธต่อไปด้วยความกลัว ซึ่งตอนนั้นบุตรพยายามทำตัวเหมือนนอนปกติ เพราะเธอไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่า เธอมองเห็นวิญญาณร่างสีดำหลายร่างกำลังนั่งอยู่ปลายเตียง และรายล้อมกันอยู่ และสิ่งที่เห็นชัดกว่านั้นก็คือ มีร่างร่างหนึ่งนั่งชันเข่า และอีกข้างหนึ่งเหยียดขาออก คล้ายร่างของผู้ชาย นั่งซึมกระทือ คล้ายคนหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ตอนนี้เท้าทั้งสองข้างของบุตรรู้สึกเกร็งไปด้วยความกลัว เพราะเท้าของเธอห่างจากวิญญาณที่รายล้อมกันอยู่นิดเดียว บุตรต้องใช้สติเข้ามาตอกย้ำว่า นอกจากร่างที่รายล้อมกันอยู่ ก็ยังมีวิญญาณซ้อนอยู่ในร่างของกัน ราวกับว่าอาศัยเกาะบุญเธอมาเนิ่นนาน และไม่ยอมไปไหน บุตรทำอะไรไม่ได้ จึงหลับตาลง และพยายามไม่เคลื่อนไหว เพราะถึงแม้เธอจะเคยเห็นผีและวิญญาณมาบ้าง แต่ไม่เคยเห็นชัดๆ และมากมายขนาดนี้ ปกติเธอก็เป็นคนไม่กลัวผี เพราะเธอเกิดที่บ้านนอก และอยู่ในบ้านที่ไม่มีไฟฟ้ามาหลายปี เธอคุ้นเคยกับเรื่องวิญญาณ ผีปอบ ผีเปรต ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมักเล่าให้ฟัง สำหรับคนที่เกิดต่างจังหวัดที่อยู่ห่างไกล มักเป็นเรื่องปกติที่จะเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมา แต่เมื่อต้องมาเจอด้วยตาเนื้อสองตาแบบนี้ มันเลยทำให้บุตรต้องตั้งสติใหม่ เธอเริ่มนึกถึงพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ เพื่อขอร้องให้พวกท่านมาปกป้องคุ้มภัย และด้วยความเพลีย เธอก็หลับไป และเธอก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้กันฟังอีกเลย จนกระทั่งครบวันสึก และเดินทางกลับมากรุงเทพเพื่อทำงานตามปกติ ส่วนกันก็กลับมาขายของออนไลน์ตามปกติเหมือนเดิม หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น บุตรก็พยายามตั้งมั่น สวดมนต์ภาวนาให้มากขึ้น เพราะกลัวว่าจะมีผีตามมาเหมือนกัน เพราะเธอเชื่อว่าหากเราไม่ภาวนากำหนดสติตลอดเวลา ก็จะมีวิญญาณเกาะร่างของเรา ไม่ว่าจะจากที่ไหนก็ตาม โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติพี่น้องของเราเองที่ได้ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นบุตรก็เข้าใจเพื่อนมากขึ้น ว่าทำไมเพื่อนถึงมีอาการซึมเศร้า เพราะถ้าหากมีพลังงานวิญญาณเหล่านี้ ซ่อนตัวอยู่ในใคร หรืออยู่ล้อมรอบผู้ใด และกำลังจองเวรจองกรรมเขาอยู่ มันจะมีพลังงานเหนือเราเสมอ ยิ่งกับคนที่ไม่ค่อยได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรม เมื่อเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติพี่น้องที่เราเคยไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขาไว้ ในอดีตเขาอาจจะทนทุกข์ทรมาน มีอาการซึมเศร้าจิตใจหม่นหมอง เป็นมรดกสืบต่อไป ให้กับคนที่ก่อเหตุ หรือกับลูกหลานคนที่ทำกรรมไว้ได้ แม้เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นมาได้สักพักแล้ว แต่ทุกวันนี้ทั้งสองคนยังคงพยายามปฏิบัติธรรมเสมอ ถึงแม้ว่าบุตรจะไม่เห็นวิญญาณเหล่านั้นมาซ้อนหรือมารายล้อมเพื่อนของเธอเหมือนเดิม แต่ชีวิตของคนทั้งคู่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร พอประคองกันต่อไปได้ด้วยบุญที่ปฏิบัติกันมา จึงทำให้หลังจากสึกออกมาคล่องตัวมากขึ้น เพราะพวกเธอทั้งคู่เชื่อว่ายังมีวิญญาณอีกมากมายที่มารอรับส่วนบุญจากเรา และเมื่อเขาได้บุญแล้ว เขาก็จะไปจากเรา เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างราบรื่นมากขึ้น